คิดอะไรอยู่
กำลัง ว่าอยากหาเงินเพิ่มอยากได้ รายได้เพิ่มมันจะขายขายของขายอะไรดีขายกล้วยดีไหม
กล้วยทอดเหรอ
ใช่ เออ
เอาดิ แต่ว่าพี่ต้องใส่แมนยูให้เขาเยอะๆนะ
ฮะ
แมนยู
ใส่ใส่ทำไมมันอยู่
กากอะ
อ้าว
ฉันชอบหัว
ปากดีนะเราเนี่ยปากดีนะเราเนี่ย
ฉันคิดอะไรอีกล่ะ
เอา เอาราคาเท่าไหร่ดีอะ
สี่ไหม
สี่สิบเดือนมันแพงไปนะ
สี่ศูนย์
เออสี่ศูนย์ซะด้วย ดูทุกนัดดูทุกนัด แล้ว ขายที่ไหนดีอะ
ที่แปดไง
ฮะ
ที่แปด
ที่แปด ย้ำทุกดอกย้ำทุกดอก โอ้น้องนี่ติดตามนะเนี่ยแฟนๆมันอยู่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย กินที่ร้านเนี่ย ถ้ากินที่ร้านเนี่ย ใส่อะไรให้เขาดี
ก็ใส่จานไงเพราะพี่ไม่มี
ไม่มีอะไรไม่มีถ้วยเธอจะบอกว่าไม่มีถ้วยใช่ไหม อ้าวน้อง เธอจะโดนหรอกอื้อหือแม่ ไม่ใช่อือหือตามทุกดอกเนี่ยนะเราเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะเดี๋ยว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 โอ้โห
โอเคงั้นตามนี้นะ
อืมโอเค
ไปแล้วนะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอีกอะอะไรอีก
จะไปไหน
อะไร
มีอะไรจะบอก
เอาพูดมา
สี่แชมป์ที่เธอชอบ ขอบอกว่าไม่ได้นะ <laughs> ว่าแต่มันอยู่กาก สภาพ โอ้ยอยากขำฟันหลุด สะใจจริงๆ